สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับวันนี้ พามารีวิวขายรถให้ทีมงานครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันครับว่า จะสวยหรือไม่สวย ดีหรือไม่ดีครับเดี๋ยวถอยออกไปข้างนอกครับ เอาหลังคาส้นไม้สั่นเลยบ่ โอ้ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ให้เครื่องอย่างมาขึ้นเงียบเถอะวะ เครื่องเงียบมากครับ FC ครับคันนี้เป็น6สูบนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง6สูบเดี๋ยวเครื่องอะไรเดี๋ยวยกหัวดูครับผมลืมเหมือนกัน แต่รถสวยมากครับบอกเลยว่าสวยเดิมๆครับรถใช้มือเดียวครับคันนี้ ใช้มือเดียวจริงๆยางเต็มทั้ง6เส้นเลยนะครับยางใหม่ทั้ง6เส้นเลย อีก เดี๋ยวห้องรอกัน ยกหัวยกหัว ยกหัวได้ปะ
ไปครับ
แม่นปะ นี่ครับ เดี๋ยวยกหัวโอ้ยกหัวมาหัวนี่คือดีแง่งเดี๋ยว มาลงหม้อวะ ห้องแล้วห้องแล้ว อยู่แล้วเอ้า ไอ้ยกซอยวะ
นักติ่ง
อ๋อ มันหนักเต็นครับ เต็นอยู่ข้างบน อ๋อ อันนี้เครื่องยังมือ อ๋อนี่ครับเครื่องครับ WO 6E นะครับอันนี้165แรงบ่ ประมาณ165แรงมาครับคัสซีFC นะครับคัสซีเป็น FC นี่เดี๋ยวดูครับดูใกล้ๆครับ เครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบมากเลย เครื่องดีครับ
มันไม่เยอะ
น้ำมันไม่มีเยิ้มครับ เกียร์ก็เกียร์ของมันเลยครับ นี่คัสซีใหญ่ครับ คัสซีใหญ่เนาะเดี๋ยวดู ก็ ถือว่าสภาพสวยครับสวยมากเลย ดูยางครับ ยางเต็มนะครับ ยางนี่ใหม่ทุกเส้นเลยแหนบเนิบก็เสริมมาหมดแล้วครับ พร้อมใช้งาน ดู พื้นก็เป็นพื้นเหล็กนะครับเป็นกระบะพวกนี้เป็นเหล็กครับ เหล็กหมดเลย ไม่มีไม้นะครับนี่ เหล็กเรียบร้อยซับ อย่างดีเลยครับ รถพร้อมใช้งานครับคันนี้เพราะว่าแกวิ่งงานตลอดครับพอดีจะเปลี่ยนเป็น10 ล้อเนาะ ก็เลยอยากขายครับดูยางหน้า ยางใหม่ครับ นะ ไว้เบิ้ง เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างครับ เครื่องอะไรก็สวยครับอันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ รถติดเครื่องอยู่ไม่ได้ดับนะครับเนี่ย สวยครับ เดิมๆดูหลังหัวครับ หัวก็เดิมๆครับไม่ผุไม่บี้ไม่ชนนะครับเนาะ เป็นหัวเดิมเลย นี่ กันความร้อนยังอยู่ครบครับ ส่วนราคาก็35ครับ35ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ ก็35ครับคอมนอกครับคอมนอก ดูครับดู สวยนะครับ รางกุญแจรางเครื่องมือใส่เรียบร้อย ดูคัสซีครับ คัสซีนี่ผมรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีหักไม่มีผุครับ ก็พื้นก็ สวยครับ ดู นี่ เป็นเหล็กทั้งหมดครับคันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นยางเรเดียนนะครับเรเดียนใหม่เหมือนกันครับ ดอกนี่หนาปึ๊ก ไม่มีควันครับ นี่ติดเครื่องมาอยู่ ฟังเสียงได้ เสียงเงียบกิ๊บ ดูพื้นกระบะข้างในครับ โอ้จิ้มลงเลยบ่ นี่ครับ กระบะเหล็กครับรถใช้งานจริงครับดูดินครับวิ่งมันแทบทุกวันนะครับอันนี้ ถือว่าเจ้าของรถดูแลรักษา ดีมากครับคนแก่ครับ ไม่ใช่วัยรุ่นครับก็สภาพก็จะประมาณนี้ยางอะไรก็มีให้นะครับเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานจริงๆครับ ครับก็ โดยรวมนี่ ถือว่า ผมว่าน่าเอานะครับราคา 350,000 ครับ คอมนอก 10,000 บาทเนาะสีเนาะดูภายในหัวครับ นี่ แผงคงแผงข้างนี่เดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรครับเดิมทุกอย่างครับดู หัว สวยครับ ข้างบนก็ เดิมๆ เบาะเดิม รถพ่อพร้อมใช้ครับ power เรียบร้อย คันเร่งครับคันเร่ง นี่ เสียงนี่เงียบ เงียบจัดครับบอกเลยว่าเงียบมากครับ ก็ จะถูกหรือแพงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับราคานี้ครับ แต่สำหรับผมว่า ราคาน่าเอาครับเพราะว่ารถพร้อมใช้งานมันยาวจังเมตร
5 เมตร 50
ยาว5 เมตร 50นะครับกระบะยาว5 เมตร 50ครับอันนี้คัสซีใหญ่ครับก็ โดยรวม มีเสน่ห์ครับ เอ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครสนใจครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0884746382 ครับ ก็สอบถามเข้ามาครับราคา ก็อย่างที่ว่าแล้วครับ 350,000นะครับคอมนอกเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับเนาะรถพร้อมใช้งานครับ สวัสดีครับ